สวัสดีค่ะ เค เค Kanchana เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมนะคะ ใบเตยหอมค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากว่านะคะเมื่อคืน มีฝนตกนะคะ หรือว่าช่วงเช้านะคะ น่าจะเป็นช่วงเช้ามืดนะคะ วันนี้ แล้วก็เมื่อคืนด้วยค่ะ แล้วก็ช่วงเช้ามืดนะคะ บริเวณห้างปอโต้เดภูเก็ตนะคะ ก็ จะมีนะคะต้นไม้สดชื่นนะคะมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่ามีฝนตกนะคะทำให้ใบเตยหอมนะคะ ในบริเวณห้างปอโต้เดภูเก็ต ได้รับความชุ่มชื้นนะคะ ชุ่มฉ่ำจากสายฝนนะคะ เดี๋ยวเคเคจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินไปชมนะคะ บริเวณโดยรอบนะคะ ซึ่งจะมีต้นไม้ ก็คือต้นใบเตยหอมนี่แหละค่ะ เขาปลูกนะคะ ภายในบริเวณห้างนะคะปอโต้เดภูเก็ตก็จะปลูกต้นไม้ไว้ประดับนะคะ เพื่อความสวยงามร่มรื่น แต่ช่วงนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ จะมีฝนตกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ช่วงเช้ามืดวันนี้นะคะ แต่ช่วงสายไม่น่าจะร้อนจัดนะคะ เมื่อวานก็เป็นช่วงที่นะคะ ร้อนจัดมากๆเลย เพื่อนๆดูนะคะ ต้น ต้นใบเตยหอมนะคะ ที่ห้างปอโต้เดภูเก็ตนะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าที่รองรับนะคะนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ ซึ่งก็จะเป็นชาวต่างประเทศที่พอจะนะคะมีสตุ้งสตังนะคะ มาพักนะคะ โรงแรมห้าดาวในย่านลากูน่าจังหวัดภูเก็ตค่ะ แล้วก็ห้างปอโต้เดภูเก็ตนี้ เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารต่างประเทศ เช่นอาหารฝรั่งเศส อาหารอิตาลีนะคะ อิตาเลียนนะคะ อาหารอิตาเลียน food ก็เป็นประเภทขายพิซซ่านะคะต่างๆ เพื่อนๆดูความชุ่มชื้นนะคะของใบเตยหอมนะคะ สวยงามมากเลย จะสังเกตเห็นว่ามีหยดน้ำนะคะเพื่อนๆ จะสังเกตเห็นว่ามีหยดน้ำนะคะ เกาะอยู่ที่ใบเตยหอม เดี๋ยวจะเดินออกไปซื้อน้ำผลไม้ ผู้คนแถวนี้ก็จะ <coughs> ไม่ค่อยสบายกันเยอะนะคะช่วงนี้ เนื่องจากว่า <coughs> อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวค่ะเพื่อนๆ เค เค เองก็ เค เค เองก็จะ ไม่สบายอยู่เหมือนกัน ตอนนี้พาเพื่อนๆชม ใบเตยหอมนะคะไม่ได้ไม่ได้ถ่ายใบเตยหอมให้เพื่อนๆได้ชมนานแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ ถือโอกาสนะคะใน ขณะที่ต้นไม้นะคะกำลังชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำในต้นไม้ เพราะว่าเมื่อเช้ามืด น่าจะนะคะตกหนักเห็นเขาบอกว่าตกหนักนะคะเพราะว่า อากาศร้อนนะคะมาเป็น อาทิตย์นะคะเจ็ดวันแปดวันแล้วนะคะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะอากาศร้อน จัดมากๆเลย แต่ช่วงนี้เป็นช่วง แปดโมงครึ่งนะคะตอนเช้า ก็ อากาศนะคะยังยังไม่ร้อนเท่าที่ควรนะคะเพื่อนๆอากาศก็ หลังจากที่ฝนนะคะตก เพิ่งจะ เสร็จนะคะได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ต้นใบเตยหอมก็ยังคงมีน้ำเกาะอยู่นะคะเพื่อนๆ ด้านนี้นะคะจะมองเห็น เราก็จะถ่ายย้อนไปนะคะ ทางด้านหน้า ก็จะเห็นว่านะคะ บริเวณบริเวณโซนนี้นะคะเป็นโซนที่เขาปลูก เอ่อเป็นโซนกลางๆนะคะเขาจะปลูก ต้นใบเตยหอมเอาไว้ สวัสดีจ้า ขยันจังเลยนะ คือแม่บ้านนะคะเขามากวาด ขยะ ตอนนี้อยู่ในคลิปของเราแล้ว อ๋อแต่ก่อนก็เคยอยู่ในคลิปนะใช่ไหม แม่บ้านสาวสวยค่ะเพื่อนๆแม่บ้านสาวสวยก็ ปฏิบัติหน้าที่ เห็นต้นไม้สวยงาม ฝนตกสงสัยฝนตกเมื่อเช้า เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วน่าจะตกหนัก ฝนน่าจะตกที่ในเมืองไม่ตกเลยที่ในเมืองอู้ร้อนมากๆ ที่ในเมืองภูเก็ตทาวน์นะคะร้อนจัดเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าที่ตำบลเชิงทะเลนะคะแถวลากูน่า ตกหนักนะสังเกตได้จากน้ำนะคะบนพื้น น้ำตะกี้ยังเปียกเลยบนพื้นแล้วก็ ต้นไม้นะคะต้น ใบเตยหอมก็ จะมีน้ำ น้ำน้ำเกาะอยู่นะคะหยดน้ำเกาะอยู่ สดชื่นดี ต้องมาแต่เช้าเดี๋ยวนี้ต้องมาทำงานแต่เช้ามืด ออกจากบ้านก็เจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่าวันนี้ออกช้ามาถึงแปดโมงกว่า เพราะว่า แดดจัดนะคะเพื่อนๆไม่สามารถที่จะสู้แดดได้ แดดจัดจัดมากๆเลยโอ้ย สงสัยคงจะซื้อแอร์เดือนนี้ เดือนเมษายนนะคะจะเป็นเดือนที่ ร้อนที่สุดในประเทศไทยนะคะและโดยเฉพาะปลายเดือน เมษายนนะคะจะ เมื่อวานน่าจะเป็นวันที่อากาศร้อนจัดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าปลายเดือนเมษายนนะคะทุกปีจะ ร้อนจัดนะคะอากาศจะร้อนจัดนะคะมากๆวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวเยี่ยมชมบรรยากาศนะคะสวยงามสดชื่น นะคะเมื่อวานเป็น วันที่สองนะคะของ อากาศนะคะเย็นลงและก็ มีฝนตกนะคะลงมา นี่คือบรรยากาศนะคะภายในห้างปอโต้เดภูเก็ตค่ะเพื่อนๆช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาครึ่งนะแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ จะเต็มไปด้วยความชุ่มชื้นนะคะสดชื่นของ ใบเตยหอมนะคะต้นไม้เพราะเคเคเป็นคนที่ชอบ ถ่ายรูปนะคะใบเตยหอมเพื่อนๆสามารถเดินทางมาเที่ยวที่เกาะภูเก็ตได้นะคะแวะมาเที่ยวนะพอนั่งรถทัวร์นะคะเข้ามาสู่จังหวัดภูเก็ตนะคะท่านก็จะได้รับชมสะพานสารสินนะคะจากนั้นท่านก็จะนะคะขับรถเข้าสู่ตัวเมืองนะคะใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะคะหรือหนึ่งชั่วโมงนะคะจาก ทางทิศเหนือนะคะไปสู่ทางทิศใต้ของเกาะภูเก็ตและท่านก็จะต้องผ่านนะคะ ลากูน่านะคะถนนย่านลากูน่าก็จะประกอบนะคะไปด้วยโรงแรมนะคะโรงแรมห้าดาวสามดาวสี่ดาวนะคะมีทุกสไตล์นะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโรงแรมนะคะห้าดาวค่ะเพื่อนๆ luxury นะคะแล้วก็เป็น resort and spa นะคะสามารถมา นวดนะคะนวดสปาได้นะคะสวยมากทีเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะ เค เค ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ